ทางเข้าพิพิธภัณฑ์มีแรมป์ด้วยก็คือ รถเข็นก็เข้าได้ วีลแชร์เข้าได้ ยังไม่เสร็จนะ ปรับหน้าดินลงต้นไม้ พื้นที่โล่งโปร่งมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันหน่อยนึง ดูแค่นี้ก่อนนะ ไม่กล้าเข้าไปข้างในเดี๋ยว มันจะผิดหรือเปล่า เดี๋ยวเขาว่าเอารอบนอกพอ ตอนนี้ไม่ร้อนเดินตรงไหนก็ได้ เพราะว่าฟ้าครึ้มมาก ถ้ากลับไม่ทันอาจจะเป็นลูกหมา เอ๊ะ หรือลูกหมู อันนี้เป็นสวนด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ค่ะ สวนน่ะสวยแล้วนะ เพราะว่าปลูกมานานแล้ว แล้วก็อยู่ในหน้าฝน เรียกว่าต้นไม้เยอะเชียว ตรงที่เขาปรับสภาพพื้นดิน เขาจะไว้ปลูกเนี่ยทำข้าวทำเกษตรโชว์ หันไปดูเลยเนาะ อันนี้ พิพิธภัณฑ์ อันนี้คือ ต่อไปคงเป็นข้าว มาวันนี้ดอกบัวไม่บานนะ เมื่อ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาดอกบัวยังบานเป็นสีชมพูอยู่เลย ตรงนี้ไม่บานละ แล้วก็ไอ้ตรงหนองน้ำตรงนี้สแวม ไม่เห็นทางเข้า แล้วก็ไม่น่าเข้าด้วย กลัวงูค่ะ เดี๋ยวเดินกลับแล้วนะคะ เดินไปเดินมาเจอปุ่ม SOS ด้วย อย่ากดเล่นเชียวนะ เดี๋ยวเรื่องใหญ่ ตอนนี้ฟ้าคำรามครึมๆแล้ว เราจะรอดไหมเนี่ย โอเค ทิศนี้จะเป็นทางที่จะเดินไปยังอัฒจันทร์หรือ amphitheater เดินสวนสาธารณะไปก็ฟังดร.เศรษฐพุทธแห่งแบงก์ชาติพูดไปว่าทำไมเราต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ย <sighs> ที่ amphitheater วันนี้มีคนมาทำสวนเยอะจัง เป็นสระบัวกลมๆหน้า amphitheater ตรงนี้เป็นทางออก amphitheater จะเห็นว่าไกลๆมีรถวิ่งใช่ไหมคะ ประตูนี้รถเข้าออกได้ แต่ว่ายังไม่เปิดให้ใช้เป็นทางการ ยังไม่เปิดเลยดีกว่า คือปิดประตูตลอด เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ขับรถวนหนึ่งรอบคือเข้าไม่ได้ อย่าเพิ่งมาทางด้านนั้น ให้มาทางด้านเส้นหน้าศูนย์ประชุมสิริกิติ์เหมือนเดิม เวลานี้น่าจะเป็นเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆนะ อันนี้คือฟ้าที่ฝนทำท่าจะตก แล้วก็เดินได้สบายเพราะมันไม่ร้อน แดดหุบไปหมดแล้ว ทางด้านที่เห็นนี่คือทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาตอนเย็น ทิศตะวันตกจะอยู่ข้างหลังคนถ่ายใช่ไหมคะ ก็จะส่องแสงสีทองไปทางตึกนั้น เมื่อกี้มีกลุ่มนักเรียนผู้ชายใส่ชุดนักเรียนเดินผ่านตั้งแต่เช้าวันนี้วันเรียนหนังสือ เอ๊ะหรือว่าเป็นวันมอบตัวกันนะ บัวสีชมพูของสวน เบญจกิติเนี่ยมันจะมีแบบ กลีบยิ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 บแบบนี้กับกลีบใหญ่ๆอ่ะ นี่น่าจะเรียกกลีบซ้อนเนาะ ตอนมาใหม่ๆนะมันยังไม่เลื้อยแล้วมันก็เลื้อยได้เองจริงๆด้วยอ่ะ เริ่มแน่นเริ่มแน่น อู้ตรงนั้นมีคนนอน เดี๋ยวต่อไปพอออกดอกยิ่งสวย อันนี้คือบัวแบบที่บอกค่ะ กลีบใหญ่ๆ ไม่ซ้อนกัน ไม่ซ้อนกลีบแบบเมื่อกี้ ทิศนี้บัวสวยกว่ามุมหน้าพิพิธภัณฑ์แฮะ เดินเดินวิ่งวิ่งก็เหนื่อยเหมือนกัน คนน้อยดีชอบ แล้วก็ เย็น อันนี้เป็นประตูจากสวนเบญจกิติที่มีทะเลสาบอะ เปิดได้แล้วดูเวลานะ เขาเปิด6โมงถึง8โมงแล้วเขาก็ปิด เขาเปิดครั้งหนึ่ง10โมงถึงเที่ยงแล้วเขาก็ปิด เปิดครั้งหนึ่ง4โมงถึง6โมงแล้วก็ปิด เหมือนเปิดให้มากินข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็นอะจำง่ายๆ พอมาเปิดที่ โซนเนี้ยเฟสเนี้ยเฟส3ใช่ปะ ไม่รู้เฟสอะไรอะเรียกว่าสวนป่า คนก็ บางทีถ้ามันแดดออกจัดๆอะรอบๆทะเลสาบคนเขาก็เลี่ยงไงเพราะมันร้อนจัดเลยนะ วิ่งรอบทะเลสาบ
คลิปนี้ที่ทำก็ตั้งใจจะเป็นการ update สวนเบญจกิติ มิถุนา 2022
เฟสใหม่สวนป่ามีศาล หลวงปู่นาคราชด้วย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกนิดนึง มีคาถา เผื่อใคร อยากมาสักการะ กลับแล้วนะคะ เดินเล่นชมสวน update ว่าสวนเบญจกิติคนไปถึงไหนแล้ว คนเยอะแยะมาออกกำลังกายกันช่วงเสาร์อาทิตย์แต่วันธรรมดาคนไม่เยอะค่ะ